ครับสรรหาแต่แดกเป็นทำเมนูง่ายๆนะครับขาหมูต้มยำ วัตถุดิบก็มีอันนี้เป็นขาหมูส่วนที่เราเลาะกระดูกแล้วนะครับ เห็ดชิเมจินะครับ เครื่องต้มยำก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ต้นหอมผักชี มะขามเปียก วัตถุดิบมีเท่านี้ครับต่อไปดูวิธีการทำนะครับ ครับตอนแรกก็ตั้งน้ำใส่เกลือครับ ครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องต้มยำครับ ครับน้ำเดือดเราก็จะใส่ ขาหมูลงไปเลยครับ ครับน้ำเดือดเราก็จะใส่มะขามลงไปเคี่ยวเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ปรุงรสตามรสชาติปากเลยครับขาดเค็มก็เติมเกลือขาดเปรี้ยวก็เติมมะขามลงไปครับ หลังจากนั้นก็จะใส่เห็ดลงไปครับ ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ ผักชีต้นหอมใส่ลงไปครับ ครับรสต้มยำอีกรสที่ขาดไม่ได้คือรสเผ็ดนะครับ เราก็ใส่พริกกระดูกโขลกเพิ่มลงไปครับ ครับก็เป็นเสร็จครับต้มยำขาหมูง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองทำตามดูครับง่ายๆรับรอง อร่อยแซ่บชัวร์ครับ